สวัสดีฤดูใบไม้ร่วงที่อิตาลี ตอนนี้เราถึงสนามบินนานาชาติคาราวักจิโอ เป็นสนามบินทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี ทริปฤดูใบไม้ร่วงเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนกันไปชมกันค่ะ มาถึงที่พักนะคะ เราก็ต้อง drip กาแฟสไตล์อิตาเลียนกันนิดนึงนะคะ ทริปนี้เราเลือกที่พักเป็นบนภูเขาแล้วก็วิวแบบนี้เลย ข้างล่างจะเป็นทะเลสาบค่ะ ดื่มกาแฟเสร็จเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันค่ะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่ยอดฮิตของที่นี่นั่นก็คือ Bergamo ซึ่งเป็นเมืองเก่านะคะ ห่างจากที่พักประมาณ 50 นาที
เมืองแบกาโมหรือซิตาแอลตา Bergamo เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นตั้งอยู่บนภูมิภาคลอมบาร์เดียทางตอนเหนือของอิตาลีและทางตะวันออกเฉียงเหนือของมิลาน ซึ่งเมืองนี้จะแยกส่วนล่างและส่วนบนออกจากกันด้วยกำแพงเวเนเชียนอันยิ่งใหญ่ จึงเป็นที่มาของคำว่า Bergamo ซึ่งมาจากคำว่าเบิร์กลาฮามหมายถึงเมืองบนภูเขานั่นเองค่ะ
เดินขึ้นมาบนเขาจุดแรกเลยที่เราจะเจอนั่นก็คือจัตุรัสแวคเคียแล้วก็จะมีน้ำพุประดับอยู่ตรงกลางค่ะ วันที่เรามานะคะจะเป็นประมาณช่วงเดือนตุลาค่ะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 10 กว่าองศานะคะ ช่วงนี้
เดินผ่านซุ้มประตูด้านบนของจัตุรัสแวคคีอาเราก็จะเจอมหาวิหารเซนต์แมรี่เมเจอร์นะคะ เป็นมหาวิหารแบบโรมัน ถัดจากมหาวิหารก็จะเป็นโบสถ์แคปเปราแครานีซึ่งจะเป็นสไตล์เรเนซองส์ในยุคต้น เดินมาเริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวแวะร้านอาหารร้านนี้กันสักครู่หนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยที่อิตาลีและอร่อยจริงๆ นั่นก็คือพิซซ่านะคะ ต่อด้วยอามาโร่แล้วก็ตบท้ายด้วยกาแฟค่ะ สิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ Bergamo นะคะ เป็นเพราะที่นี่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามเป็นเมืองเก่า แล้วก็ตั้งอยู่บนภูเขาสวยงามมากค่ะ เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอบริเวณหอนาฬิกานะคะ เวลาที่เรามาตอนนี้นะคะ ยังเป็นเวลาเช้าอยู่และไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผู้คนมาเที่ยวกันเยอะมาก เพราะว่าที่นี่นอกจากเป็นเมืองที่สวยงาม ตั้งอยู่บนยอดเขา ยังมีกำแพงเมืองเวนิสรายล้อม และองค์การยูเนสโกยังยกให้ที่นี่เป็นมรดกโลกด้วยค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะที่อิตาลีสวัสดีค่ะ